ยายเอ๋กับลูกสาวพากันมาซื้ออั่นหมูกระทะจ้ะพี่น้องจะเอาไปเก็ดกินอยู่บ้านจ้า ร้านตรงนี้ก็อยู่อั่นร้อยเอ็ดบ้านยายเอ๋นี่ล่ะจ้า ร้านนี้ยายเอ๋กับลูกสาวกินประจำจ้ะพี่น้อง ของเขาเจ้าก็มีหลายอย่างจ้ะ เอาอันนี้นำแม่ลูกเอาไป อันมันที่เป็นก้อนๆเขาเอาไป เออเออเนื้อหมูนั่นเอาไปลูก เอาอยู่ หึเอาเลย เอาเลยหนูเลือกเอาเลยแม่บ่รู้เด้อ
ตอนนี้หมูกระทะได้เจ็ดสิบหกคิว
มาจ้ะพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่เราไปซื้ออั่นหมูกระทะที่เขาเจ้าเฮ็ดขายแม่พี่น้องเขาเจ้าสั่งกิโลยายเอ๋ซื้อมาแล้วยายเอ๋มาติดเตาเรียบร้อยจ้ะกำลังสิย่างกันจ้ะพี่น้อง กินง่ายๆจ้ะกับลูกสาว ลูกสาวสองนางของยายเอ๋นี่ล่ะ <laughs> กินจำนี่ล่ะพี่น้องครอบครัวน้อยๆจ้ะมาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินนั่นหมูกระทะกับยายเอ๋แซ่บๆจ้ะ เนี่ยกินบ่ จะกินบ่ ทานข้าวแห้งมาลูก
เนี่ยทางไปเสริม เราเข้าไป มีเทื่อหนึ่งหลาไปผู้เดียวหลาบ่ได้ถามหมู่เนาะ เออกลับมากินหมูกระทะนำหลาถามว่าหลาไปกินหมูกระทะมาบ่ หลาเลยว่าแม่น ไปกับไผ
ทำไมไม่ชวน
ไปผู้เดียว หลาก็ไปผู้เดียวปกติของหลาทุกเทื่อ
กินมาได้เครื่องทางหรอกจ้ะพี่น้อง กินได้ซุมื้อบ่มีเบื่อกับแม่นหมูกระทะนี่ล่ะยายเอว่า มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า